สวัสดีเด้อจ้า สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อ เหมือนเดิมจ้ะ คนมักเก็บเห็ดก็เข้าป่าเก็บเห็ดเนาะค่ะเนาะ เจอเห็ดขอนสนจ้ะ เนี่ย แต่ยายบ่เอาดอกเนาะค่ะเนาะ เอาอันนี้จ้ะ เอาเมืออบ เอาอันนี้ค่ะ เห็ดผึ้งเกาลัดจ้ะ ยังสวยอยู่ นี่ค่ะ กลับไปอบแห้งจ้ะ สวยๆ อยู่เลยค่ะ วันนี้มาสองคนกับคุณพี่นอมจ้ะ กับเอื้อยเนาะ มาสองคนค่ะ พุ้นจ้ะ เห็ดผึ้งเกาลัดค่ะ นี่ค่ะ หนึ่งดอก ดอกใหญ่ๆ งามๆ ค่ะ พุ้นน่ะ โอ้ย อดท้วงบ่ได้อีกแล้วจ้ะ นี่ พุ้นน่ะ สองดอก สวยๆ เลยจ้ะ นี่อีกค่ะ สามดอก โอ้ งามอีหลีอันนี้ พุ้นอีกดอกหนึ่ง นี่จ้ะ อุ้ย ดอกนี้คืองามคักแท้ พุ้นน่ะ สวยๆ เลยจ้ะ นี่อีกหนึ่งดอก นี่ค่ะ กำลังตุ่มๆ เลยจ้ะ แซ่บอยู่เด้อค่ะเด้อ เกาลัดนี่ นั่นจ้ะ นั่นจ้ะ ยายเจอแล้ว ของจริง ของจริงค่ะ เห็ดผึ้งหวาน อุ้ย ดอกงามมาก ว่าแม่นเพิ่นสิเบิดแล้วเด้อค่ะเด้อ นี่ ยังเห็นอยู่จ้า หมานๆ สวยงามค่ะ มาจ้ะ ตัดขาเลยค่ะ ขี้ดินเนาะค่ะเนาะ ยังสวยๆ อยู่เลยจ้ะ ว่ามันสิบ่ได้กินแล้วค่ะ เห็ดกะอยากวายๆ แล้วเด้อค่ะ บ่ค่อยเห็นแล้วเด้อ ยายย่างมาสามป่าแล้วจ้ะนี่ มาพ้อดอกเดียว ดอกเดียว นี่ค่ะ สวยๆ เลยจ้ะ เจออีกหนึ่งดอกจ้ะ นี่ สวยๆ สวยอยู่ค่ะ สวย เนี่ย ป่าสนจ้ะ ป่าสน นี่ค่ะ ผึ้งเกาลัดจ้า ยังไม่ใส่ถุงมือ อุ้ย สวย งาม งามค่ะ งาม เห็ดผึ้งแม่มด โอ้ย สวย สวยอีกแล้ว งามๆ จ้ะ นี่น้องเพิ่น นี่ค่ะ สวยจ้ะ สวย ป๊าด ผึ้งม่วงน้ำตาลดอกนี่จ้ะ เนี่ย ยายจะเอามาอบเนาะค่ะ ใส่ละ พุ่นค่ะ สวยๆ เลยจ้ะ นี่จ้ะ เนี่ย แบบเดียวกันเลยค่ะ กับใบตอง มองบ่คักก็บ่เห็นเนาะจ้ะ ได้ค่อยๆ ย่างหาเอาค่ะทุกคน กินข้าวอิ่มแล้ว พุ่นเอื้อยเพิ่น พุ่นจ้ะ อยู่ไกลๆ พุ่น โน่นอีกจ้า นี่เห็ดผึ้งแม่มด ว้าย ลอดตาเพิ่นเนี่ย คนย่างขนาดพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ได้ นี่จ้ะ ยายเก็บซะก่อนเนาะ จั่งตัดขาจ้ะ นี่ค่ะ อู้ย สวยๆ ค่ะ อดชมไม่ได้อีกแล้ว สวยอีกแล้วจ้ะ เห็ดผึ้งแม่มด พุ่นจ้ะ โอ้ เอื้อยเพิ่นเห็ดผึ้งแม่มด นี่ค่ะ ยายเบิ่งกันเด้อ นี่จ้ะ ยายเอาเนาะค่ะเนาะ เพราะว่ายายเอาไปใส่หม้ออบน่ะจ้ะ เหลืองห้อยๆ อยู่ค่ะ บัดสิกินจั่งต้มน้ำเนาะจ้ะ นี่ค่ะ เอาได้จ้ะ เนี่ย ตัดขาเห็ดจ้ะ นี่จ้ะ ขอบคุณที่คอมเมนต์เข้ามาคุยกันเด้อค่ะ ขอบคุณที่ติชมเนาะจ้ะเนาะ ได้ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ถ้าบ่ติบ่ชมกันเลยก็บ่รู้เนาะจ้ะทุกคน ก็ไม่รู้เรื่องเนาะค่ะ ว่าตัวเองทำคลิปแบบไหน เพราะฉะนั้นยายต้องขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะเด้อ ทั้งติทั้งชมนั่นล่ะจ้ะ ขอบคุณมากๆ เลยค่ะ คอมเมนต์เข้ามาคุยกันเด้อค่ะพี่น้อง มาติมาชมกันได้เด้อค่ะเด้อ ติชมยายหน่อยเด้อนี่ ยายทำคลิปดีไม่ดี ยายจะได้ปรับปรุงตัวเองเนาะค่ะ โอ้ย สวยงามมากนี่ เห็ดผึ้งแม่มดจ้ะ ดอกเล็กๆ นี่ยายก็ไปต้มใส่ขวดเนาะค่ะ นี่จ้ะ ดอกนี้ก็สวย โอ้ย โอ้ย งามคักจ้ะ นี่จ้ะ ยายไม่ใส่ถุงมือเหมือนเดิม ตัดขาเลยจ้ะ ผึ้งแม่มดค่ะ งามมาก พุ้นละ พุ้นจ้ะพุ้น เห็ดผึ้งแม่มด แม่มด แม่มด โอ้ งามอีหลีอันนี้ เนี่ยจ้ะ ว่าสิบ่อันย่องแล้วล่ะ แต่ว่าอดย่องบ่ได้เด้อค่ะเด้อ พุ้นละ สามดอกจ้ะอยู่นี่ สวยๆ เลยค่ะ กำลังตุ่มๆ เนี่ย งามคักค่ะ ใส่ถุงมือแล้วค่ะ ได้ถุงมือใหม่กับเอื้อยเพิ่นจ้ะ มื้อนี้ อันนี้ยายได้ถุงมือใหม่ กับคุณพี่นอมเนาะค่ะเนาะ เพิ่นเอาให้ ขอบคุณคุณพี่เพิ่นหลายๆ เด้อจ้ะเด้อ มายามใดก็เอาถุงมือให้คู่เทื่อ นี่จ้ะ เห็ดผึ้งเกาลัดจ้ะ นี่ นั่นยังสวยอยู่ค่ะ นี่ค่ะ ดอกนี้ไม่เอา เป็นราเนาะจ้ะ เก็บเห็ดหนังไก่จ้ะ ถอดถุงมือแล้ว โอ้ย มีคนมาเก็บแล้วเอ้ย นี่ เห็ดหนังไก่ แซ่บอยู่จ้ะ นี่ ออกใหม่ๆ นี่ ดอกอ่อนๆ นี่แซ่บจ้ะ เห็ดหนังไก่นี่ นี่ค่ะ นี่ก็แม่นจ้ะ นี่ก็ใช่ ได้เก็บไปก่อนเนาะ ตัดขาทีหลัง โอ้ นี่สวยจ้ะ ดอกนี้ใหญ่จ้ะ นี่ค่ะ สวย นี่ก็ใช่จ้ะ นี่จ้ะ นี่ค่ะ สวยงาม พุ้นค่ะ พี่น้องเอ้ย ทั้งน้อยทั้งใหญ่ล้นคือกัน พุ้นจ้ะ ของคุณเอื้อยเพิ่นกะเห็ดเผิ้งอันขอนสนเนาะจ้ะ เนี่ย โอ้ย ขออภัย เห็ดผึ้ง <laughs> เห็ดขอนสนน้ำผึ้ง <laughs> ขออภัยเด้อ ฟ้าวหลาย โอ้ย เว้าฟัง ขอบคุณเด้อค่ะเด้อ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายโคกเขียวนำเด้อจ้ะ ขอบคุณทุกๆ คอมเมนต์เนาะจ้ะ ขอบคุณทุกๆ กำลังใจ เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะ สวัสดีจ้า